Hello สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพามาเที่ยวเชียงรายหนึ่งวันนะคะ ทุกคนดูซิว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ ก็ไปติดตามดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้ว
ที่ไรชาฉุยฟง
ใช่ทุกคน วันนี้คนเยอะมากเลยทุกคน อันเน่ทำอะไรจ๊ะ
มามารอซื้อชาเขียวค่ะ
คนเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ นี่นะคะก็จะเป็นคนที่มารอซื้อชาเขียว
เมื่อกี้สั่งอันนี้ไปโรชาเขียว เอาจริงๆ คนเยอะมากๆอะ อุ๊ย คนและนี่คือเมนูที่เราสั่งมาค่ะ อุ้ย ยั่วยั่ว นี่ทุกคนน่ากิน แล้วแล้วก็ชาเขียวปั่นทุกคน อ่าทุกคนเริ่ม
เอาพี่จีนไม่ชอบกินเค้กชาเขียว
รีวิวหน่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
<laughs> อืม ทุกคนมันชาเขียวมันเป็นแบบ signature ของที่นี่อะทุกคน แบบชาอร่อยมาก แล้วก็วิวดีมาก ดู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  อ่า ตอนนี้สภาพอากาศนะคะ
ฝนจะตกแล้วทุกคนซึ่งเราขับเวฟมาอุ้ยไม่ใช่ เราเราขับซีวิกมา
นั่งซีวิกมา
คลิป
ซีวิกหมายถึงวิซีเอาไม่ใช่
โอ้
เล่นอะไร
โอ้
ที่อะไรเนี่ย
คือแบบเราลงทุนมากทุกคนแบบ เราเป็นเด็กต่างจังหวัดที่แบบมาเรียนที่นี่ใช่ไหม แล้วเราก็แบบว่าอยากเที่ยวแล้วก็แบบต้องไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์อะทุกคน แล้วแบบขับรถไกลมาก
ทุกคนคือเราใส่เอวลอยแล้วนั่งเวฟอะ
เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูรถ
เออว่ะ นี่ทุกคนนี่คือรถของเราที่เราใช้ในการเดินทางนะ
และนี่คือชุดของเราแล้วก็แพนกล้องมา
ฮึ
และนี่ก็คือชุด
นี่คือชุดของเรา <laughs> แวะปั๊มนิดหนึ่งทุกคนน้ำมันหมด อืม
มี
แวะปั๊มนิดหนึ่ง
กล้องนะ
ค่าน้ำมันไม่แพงเท่าไหร่ทุกคน
สี่สิบบาทเอง
สี่สิบบาทเต็มถัง มอไซค์อะเวฟเวฟ เวฟ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไม่ว่าจะไปไหนนะคะ ถ้าไปมอไซค์นะคะ ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกคนนะคะ <laughs> ทุกคนคะ เราถึง
อ่าสวนคุณปู่ค่ะ
เอ้ย ทุกคนดูวิวดูวิว โอ้ยทุกคนโหยยะ นี่ทุกคน จะมีแบบ ดู ทุกคนแบบว่าที่ถ่ายรูปคือเยอะมาก แบบได้รูปกลับไปเพียบเลยเดี๋ยวแปะไว้ให้ดูเลย นี่ทุกคนเนี่ยตรงนี้ก็สวยนะ เฮ้ยดูสิเฮ้ยสวยมาก อันนี้เขาเรียกอะไรรู้ปะ
ดอกหญ้า
ดอกหญ้าอ๋อ โอเค ไปไหนกันต่อคะ ไปไหนกันต่อ
นี่อยู่นู่นค่ะไปนู่นไปนู่น
นี่ ไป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  โอเค เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ มานั่งด้วยกัน
เดี๋ยว นั่งตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้มันสวยเนาะ รู้ว่า
โอ้ยคนมันสวยเว้ย
รู้ว่าที่ผาฮีสวยกว่า
ทุกคนการเดิน ตอนเดินลงมาสบายมาก และเจอวิวที่สวยๆ แต่ว่า แต่ว่าตอนเดินกลับอะ ตอนเดินกลับเหนื่อยมาก ทุกคน ตอนเดินกลับมันสูงมาก หอบแล้ว ดูหน้าแต่ละคนดิ
ไม่เป็นสายยางมาสิ
เหนื่อย และสถานที่ต่อไปนะคะ ที่เราจะไปกันนะคะ นั่นก็คือ
ดอยผาฮี ตรงข้างบน
อืม
น่าจะเป็นร้านกาแฟ ไม่เปียก
ดูสิเราเจอ วัยรุ่นวัยรุ่น นี่นี่มีเรื่องมีเรื่อง น้องๆมีเรื่องกัน อ้าวผลักผลักแล้ว จะเอายังไงวะมึงจะเอายังไงวะ พูดภาษาดอย ไปจ้า เราก็ได้เวลาไปหาของกินแล้ว
หิวอ่ะ
นี่ แต่ละคน
มีอะไรขาย
นี่หน้าค่ะร้านข้างหน้า นี่ทุกคนเห็นปะอุ้ยชี้อยู่นี่ นี่นี่นี่ หิวหิว
หิวอ่ะ หิวอ่ะไม่ไหวแล้ว
อืม เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านจ้ะ สวยไหม
ถ่ายรูปกัน
ทุกคนส่วนอันนี้นะคะ เราอยู่ที่ผาฮีแล้วนะคะ แต่ว่าพี่อะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศไว้ทุกคนลืมจริงๆต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตแปะรูปไว้นะคะ แล้วก็ พอไปถึงพี่ก็ไปกินข้าวกันนะคะ ทุกคนแล้วเสร็จแล้วก็ไปภูชี้ฟ้าต่อนะคะ ก็ ตอนไปภูชี้ฟ้าก็ไม่ได้ถ่ายไว้เหมือนกันแง่ งั้นพี่ขออนุญาตตัดภาพไปตอนเช้าของอีกวันหนึ่งเลยนะคะ ก็จะพาไปดูหมอกสวยๆกันก่อนจบเนาะ
The next day.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาพักกันอยู่ที่ภูชี้ฟ้านะคะ ก็ตื่นเช้ามาแบบอากาศแบบเย็นมาก มาดูหมอกกันดีกว่า ทุกคนและอันนี้นะคะเป็นวิวตอนเช้านะคะ ที่แบบว่าตื่นลุกออกมาจากที่นอนแล้ว แบบเห็นแบบนี้เลยทุกคนแบบเป็นหมอกเต็มไปหมดนะคะ ทุกคนแล้วก็วิวแบบสวยมาก แล้วก็ลมแบบอื้อหือลมเย็นมาก ส่วนรูปนี้นะคะเป็นรูปต้นกะหล่ำปีที่เขา เขาเรียกเป็นต้นหรือเปล่า นั่นแหละต้นกะหล่ำปีที่เขาปลูกไว้นะคะทุกคนก็คือแบบว่าไม่เคยเห็นตื่นเต้นมาก แล้วก็ไปถ่ายรูปมาได้แบบนี้เลย สวยมาก ธรรมชาติสุดๆนะคะทุกคนดูดูดู นี่มีกระโดดมีกระโดดกับเพื่อนๆด้วยมีความสุขมากทุกคน ต้องมาให้ได้ อันนี้นะคะเป็นเพจ Facebook ที่พักนะคะ ที่พี่ไปพักนั่นก็คือภูชี้ฟ้าแฝดวิวรีสอร์ทนะคะ มีห้องให้เลือกหลากหลายนะคะ ใครสนใจก็ไปได้นะ วิวสวยบรรยากาศดี ราคาไม่แพงแล้วก็เจ้าของที่พักเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะที่นี่นะคะ มาเชียงรายทั้งที่อย่าลืมมาพักที่นี่นะคะทุกคน บ๊ายบาย